สวัสดีครับ คนรักครอบครัวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ว่าการซื้อประกันสุขภาพนั้นคุ้มหรือไม่นะครับ ถ้าดูความคุ้มค่าทางด้านตัวเงินนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเบี้ยประกันสุขภาพก็จะอยู่ในหลักพันหลักหมื่นนะครับ และจะได้ความคุ้มครองอยู่ในวงเงินหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเทียบกับตัวเงินแล้วเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าได้รับความคุ้มครองมากกว่าเงินที่เราจ่ายไปถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว แล้วถ้าซื้อแล้วไม่ได้เคลมล่ะแบบนี้จะคุ้มไหมนะครับ ถ้าเกิดมองในเรื่องของตัวเงินอย่างเดียวเนี่ยก็เหมือนกับว่าซื้อแล้วไม่ได้ใช้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้คนรักครอบครัวทุกท่านเนี่ยมองในเรื่องของความสุขกายสบายใจ นะครับ เพราะว่า ในการเคลมประกันสุขภาพครั้งหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราต้องเจ็บป่วยก่อน นะครับ ต้องได้รับความทุกข์ก่อนถึงจะสามารถ ใช้งานตัวประกันสุขภาพตรงนี้ได้ นะครับ ก็ให้มองในเรื่องของความสบายใจว่า เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ซื้อไว้นะครับ เผื่อเหตุฉุกเฉินเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็มี คน คนหนึ่งที่คอย support เรานะครับในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ ดีกว่าที่เราเก็บเงินสดไว้ หลักหมื่นหลักแสนนะครับ ก็จริงแต่พอถึงเวลาเนี่ยเราก็จ่ายไป เงินก้อนนั้นหมดไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อเป็น ตัวประกันสุขภาพไว้เนี่ยนะครับ เงินที่เราจ่ายไปมันจะกลายเป็นมันจะทวีคูณเป็นหลักแสนหลักล้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายขนาดไหนเนี่ยก็เอาอยู่นะครับ ให้เราคิดในในเชิงของความสบายใจว่าอย่างนี้จะถือว่าดีกว่า แล้วก็จะเห็นว่าประกันสุขภาพเนี่ยมีไว้เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ พบกับเรื่องราวดีๆครับ เพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินเพื่อคนที่คุณรักกับบอกรักด้วยประกันในช่องทางต่างๆนะครับ ที่เราสามารถจะแชร์ข้อมูลของเราไปถึงทุกท่านได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ